วัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอก็จะมาเล่าทฤษฎีพัฒนาการทางด้านจิตใจและสังคมของ Erik Erikson นะคะซึ่งเขาเป็นนักจิตวิเคราะห์นะคะที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็คิดทฤษฎีไว้เกี่ยวกับการพัฒนาการทางด้านจิตใจและสังคมไว้8ขั้นตั้งแต่เกิดจนถึงเสียชีวิตไว้ด้วยกันเลยนะคะวันนี้จะมาเล่าแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าหมอได้พูดถึงประวัติของ Erik Erikson นะคะไว้ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะรู้ว่าเขามีประวัติยังไงก็สามารถไปดูได้เลยนะคะแล้วก็ก่อนจะเริ่มนะคะหมอต้องขอบอก disclaimer ไว้ก่อนนะคะว่าเนื้อหาที่หมอมาพูดในวันนี้นะคะเอามาจากหนังสือเรียนที่ชื่อว่า Kaplan and Sadock's Synopsis of Psychiatry นะคะซึ่งเป็น textbook ตำราในการเรียนจิตเวชของที่ประเทศอเมริกานะคะดังนั้นเนื้อหาที่หมออ่านเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วหมอก็เอามาแปลไทยอีกทีนึงนะคะเพราะว่าหมอไม่มี textbook ภาษาไทยนะคะคือมีอยู่ที่บ้านเมืองไทยนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้เอามาที่อเมริกาด้วยนะคะแล้วหมอก็ได้มีการค้นอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะดูว่าเขาใช้คำอะไรกันนะคะแล้วก็หมอไปเจอเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลที่คิดว่าน่าจะเชื่อถือก็เลยเอามาประกอบกันนะคะแต่ว่า textbook ของภาษาอังกฤษเนี่ยจะละเอียดกว่านิดนึงทำให้หมอได้สามารถลงรายละเอียดเพิ่มนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนทฤษฎีนี้มาเหมือนกันหรือว่ามีความรู้ที่มากกว่าหมอนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาไว้เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันกันได้นะคะโอเคงั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปลุยกันเลยนะคะทฤษฎีนี้นะคะเขาได้พูดเกี่ยวกับคนนะคะตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะจนถึงเสียชีวิตเลยนะคะว่ามีพัฒนาการอะไรบ้างเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ด้วยกัน8ขั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นการพัฒนาการอันนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมนุษย์มากขึ้นนะคะคือเข้าใจทั้งตัวเองว่าเราเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเข้าใจพัฒนาการโดยเฉพาะช่วงที่ลูกเป็นเด็กหรือว่าช่วงที่ลูกเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะทำให้เรานะคะจัดการกับลูกได้อย่างเหมาะสมนะคะอย่างวัยรุ่นซึ่งเดี๋ยวหมอจะไปพูดถัดไปนะคะว่าแบบเขาจะเป็นช่วงที่ต้องการเป็นตัวของตัวเองไม่ค่อยจะฟังใครติดเพื่อนนะคะซึ่งส่วนใหญ่วัยรุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะก็มีวัยรุ่นบางกลุ่มเหมือนกันนะคะที่อาจจะฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยการที่แบบเลี้ยงดูอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยวัยรุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็วัยเด็กเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะขั้นตอนที่1นะคะเป็นช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1ปีครึ่งนะคะช่วงนี้นะคะอีริกเรียกว่า trust versus mistrust ค่ะ trust แปลว่าไว้ใจนะคะส่วน mistrust แปลว่าไม่ไว้ใจใช่ไหมคะมาดูว่าทำไมเขาถึงตั้งแบบนี้นะคะคืออยากให้ทุกคนเนี่ยลองนึกภาพตามว่าเวลาที่ทารกเนี่ยอยู่ในครรภ์แม่นะคะแล้วก็พอเกิดออกมานะคะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะทารกเนี่ยเวลาหิวเนี่ยก็ต้องมีคนมาป้อนนมนะคะเวลาอึฉี่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแพมเพิร์สเองได้นะคะก็ต้องให้มีคนเลี้ยงดูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มาคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะคะ ดังนั้นการที่ทารกคนหนึ่งเนี่ยร้องไห้งอแงอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหิวแล้วนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผ้าอ้อมเขาเปียกเนี่ยถ้าเกิดผู้เลี้ยงดูตอบสนองต่อทารกคนนั้นทันทีนะคะด้วยการป้อนนมหรือว่าเช็คผ้าอ้อมดูไหมถ้าเปียกก็เปลี่ยนให้เลยทันทีนะทารกเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่กับความทุกข์นั้นนานนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าโลกนี้เนี่ยมันไว้ใจได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราหิวเนี่ยก็จะมีคนมาป้อนแล้วเวลาที่เราเปียกไม่สบายเนื้อสบายตัวนะคะก็จะมีคนมาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะคะแต่ว่าลองคิดดูว่าถ้าทารกคนไหนที่ผู้ปกครองไม่ได้ตอบสนองในทันทีนะคะซึ่งอันนี้อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะเช่นคุณแม่ที่อาจจะมีอาการติดยาเสพติดแล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจลูกเท่าที่ควรนะคะลูกร้องก็ปล่อยร้องไปนะคะไม่ได้สนใจหรือว่าเด็กที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีผู้ดูแลต่อจำนวนเด็กเนี่ยมากอย่างเช่นบางที่เนี่ยมีผู้ดูแล1คนต่อเด็ก20คนนะคะกว่าเขาจะเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กทุกคนหรือว่ากว่าเขาจะป้อนเด็กทุกคนเนี่ยเด็กคนนั้นก็คงจะร้องไห้งอแงไปแล้วเป็นแบบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเลยก็มีนะคะซึ่งอันนี้หมอไม่ได้โทษสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือว่าไม่ได้โทษคุณพ่อคุณแม่นะคะแค่จะชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการของเด็กทารกคนหนึ่งที่จะโตมาอย่างไว้ใจสิ่งแวดล้อมไหมหรือว่าเป็นคนที่ไม่ไว้ใจสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทารกโตมาแล้วจะรู้เลยว่าฉันเป็นคนแบบนี้นะคะแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เก็บไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะแล้วก็เวลาที่เขาโตมาเนี่ยก็จะทำให้เขากลายเป็นคนคนหนึ่งที่ในอดีตเนี่ยอาจจะเคยถูกดูแลเป็นอย่างดีนะคะหรือว่าถูกเลี้ยงดูอย่างทิ้งๆขว้างๆค่ะและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อิริคสันเนี่ยพูดไว้นะคะซึ่งจริงๆถ้ามันลงรายละเอียดเนี่ยมันลงได้ลึกกว่านี้นะคะแต่ว่าหมอจะพูดคร่าวๆของแต่ละขั้นทำให้เราเห็นภาพนะคะแต่ว่ามีจุดหนึ่งที่หมอเห็นว่าน่าสนใจเลยจะเอามาพูดในวิดีโอนี้ด้วยนะคะคืออิริคสันเนี่ยเรียกมันภาษาอังกฤษว่า virtue นะคะซึ่ง virtue เนี่ยมันแปลว่าคุณธรรมนะคะ แต่หมอคิดว่าถ้าแปลเป็นคุณธรรมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจบริบทเท่าไหร่หมอคิดว่ามันน่าจะเป็นคำว่าแบบภารกิจประจำวัยหรือว่าแบบเป้าหมายประจำวัยนะคะว่าวัยนี้เนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาหรือว่ามีเป้าหมายอะไรนะคะอย่างของทารกนะคะภารกิจประจำวัยในวัยนี้นะคะก็คือ hope นะคะก็คือภาษาไทยแปลว่าความหวังเนาะคือทารกเนี่ยมี hope ที่ว่าถ้าตัวเองหิวนะคะจะมีคนมาป้อนนมหรือว่าถ้าเกิดว่าตัวเองอึฉี่เนี่ยก็จะมีคนมาเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะอันนี้คือเป็นแบบภารกิจประจำวัยของเขานะคะแล้วก็พอทารกเริ่มโตมานะคะก็จะมีพัฒนาการว่าแบบ1ขวบเริ่มเดินได้นะคะเริ่มพูดเป็นคำๆได้นะคะแล้วก็จะพัฒนาเป็นมากขึ้นไปว่าแบบ2ขวบเนี่ยจะวิ่งได้ดีแล้วนะคะแล้วก็พูดเป็น2คำได้นะคะในช่วงวัยอันที่2เนี่ยนะคะก็คือเป็นช่วงตั้งแต่ประมาณปีครึ่งจนถึง3ปีนะคะช่วงนี้เนี่ยเอริกสันตั้งชื่อว่า Autonomy versus shame นะคะ autonomy แปลว่ามีอิสระหรือว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ shame ก็แปลว่าละอายนะคะทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ พอทารกเนี่ยเริ่มป้อนข้าวเองได้แล้วนะคะ เขาจะมีการหยิบจับกินอาหารเองได้ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเลอะเทอะเนี่ยนะคะ แล้วก็วิ่งไปได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการเล่นของเล่นด้วยตัวเองนะคะ ถ้าอยากได้อะไรก็สามารถไปหยิบจับของด้วยตัวเองได้นะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เขากำลังจะฝึกกั้นอึกั้นฉี่ด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือใส่ผ้าอ้อมเนาะแล้วก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาฝึกควบคุมกล้ามเนื้อหูรูดของทั้งทางเดินปัสสาวะ แล้วก็ทางเดินอุจจาระนะคะ ซึ่งการฝึกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าฝึกแล้วก็เป็น 1 วันแล้วก็เป็นตลอดไปเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าฝึกเนี่ยบางทีก็อากั้นได้แบบแม่บอกแม่ว่าปวดฉี่นะแม่พาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ฉี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีมันก็แบบกั้นไม่ได้แล้วก็ไหลออกมานะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยควบคุมร่างกายของเขาได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันมีช่วงไหนที่เขาควบคุมไม่ได้แล้วอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เข้าใจพัฒนาการเนี่ยแล้วก็ดุด่าว่ากล่าวคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นตีเลยนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกเชมหรือว่ามีความรู้สึกละอายว่าฉันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ เวลาที่กั้นอึกั้นฉี่ของฉันเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามีความละอายอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กที่ถูกฝึกมาอย่างเข้าใจนะคะ พออึฉี่เลอะก็พาไปล้างนะคะ ไม่ได้ว่ากล่าวดุด่าแต่ว่ามีการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสมเนี่ยเขาก็จะสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ โดยภารกิจประจำวัยของวัยนี้นะคะ คือ will นะคะ will เนี่ยแปลว่าความปรารถนาความต้องการใช่ไหมคะ คือแบบเขามีความปรารถนาที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะทำสิ่งนี้แล้วเขาก็ทำได้นะคะ ก็จะทำให้ผ่านช่วงวัยนี้ไปได้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นพัฒนาการขั้นที่ 3 นะคะ เป็นขั้นที่อยู่ในช่วงอายุประมาณ 3 ปีจนถึง 5-6 ปีนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ละ textbook เนี่ยมันจะแบบช่วงวัยเนี่ยอาจจะแบบแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็จะมีพัฒนาการที่ต่างกัน แต่ว่าก็จะอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ชื่อก็คือ initiative versus guilt นะคะ initiative แปลว่ากล้าคิดริเริ่มนะคะ ส่วน guilt เนี่ยแปลว่ารู้สึกผิดนะคะ เด็กในวัยนี้ลองนึกถึงสภาพเด็กวัยอนุบาลนะคะ เขาจะเป็นวัยที่เริ่มเลียนแบบผู้ใหญ่ แล้วก็เลียนแบบสิ่งแวดล้อมนะคะ เราจะเห็นว่าเด็กวัยอนุบาลเนี่ยชอบแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเอาลิปสติกแม่มาทาปากนะคะ แล้วก็แบบเดินในรองเท้าส้นสูงของแม่นะคะ เริ่มจะเลียนแบบผู้ใหญ่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำอะไรได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเขาเติบโตมาถึงขั้นหนึ่งแล้วก็มีการแบบกินข้าวด้วยตัวเอง ใส่ชุดได้ด้วยตัวเองนะคะ เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็ยอมรับค่านิยมของสังคมนะคะ แล้วก็ฟังผู้ใหญ่นะคะ อย่างวัยนี้นะคะ จะเป็นวัยที่แบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดอะไรก็ค่อนข้างฟังนะคะ ไม่เหมือนวัยที่ ประมาณ 2-3 ขวบนะคะอันช่วงนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยฟังนะคะมีอะไรก็จะพูดไม่ไม่ไม่ตลอดเลยนะคะแล้วก็วัยนี้นะคะถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรแล้วก็ถูกตำหนินะคะจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผิดนะคะแล้วก็รู้สึกกังวลกลัวว่าตัวเองจะไม่เป็นที่รักของพ่อแม่นะคะถ้าเกิดว่าโดนห้ามบ่อยๆหรือว่าโดนทำโทษโดยที่ไม่สมเหตุสมผลบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เขารู้สึกกลัวนะคะแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองค่ะโดยภารกิจประจำวัยของวัยนี้นะคะก็คือ purpose หรือว่าความหมายค่ะต่อมาในขั้นตอนที่4นะคะคือช่วงวัยประถมนั่นเองนะคะช่วงประมาณตั้งแต่6 ปีไปจนถึง 12 ปีนะคะช่วงวัยนี้นะคะก็จะเป็นวัยที่เขาเนี่ยเริ่มไปโรงเรียนนะคะเริ่มมีกลุ่มเพื่อนนะคะโดยที่กลุ่มเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพศเดียวกันนะคะแบบกลุ่มเด็กผู้หญิงหรือว่ากลุ่มเด็กผู้ชายหรือว่าบางทีถ้าเป็นแบบเด็ก LGBTQ เขาก็จะไปอยู่ในกลุ่มที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยสามารถมีตัวตนคล้ายๆกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นนะคะเขาจะเริ่มไปโรงเรียนมีการฝึกฝนระเบียบมีการทำการบ้านนะคะเริ่มขยันหมั่นเพียรนะคะมีวินัยแล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆค่ะถ้าเกิดว่าเขาทำได้นะคะเขาจะรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็มี self esteem หรือว่ามีความภูมิใจในตัวเองนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีปมด้อยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หมอเนี่ยอยากจะให้ระบบการศึกษาเข้ามาดูในเรื่องจิตวิทยาเด็กมากขึ้นนะคะเพราะว่าปัจจุบันนะคะจะมีการแบบค่อนข้างเข้มข้นทางด้านเรื่องเกรดมากเลยนะคะแล้วก็แบบการเรียนเนี่ยหมอรู้สึกว่าอาจจะยากไปหรือเปล่าสำหรับเด็กชั้นประถมบางชั้นนะคะบางทีหมอเห็นใน Facebook แบบว่าข้อสอบบางข้อเนี่ยคือหมอยังตอบไม่ได้เลยนะคะแล้วเด็กเขาจะคิดยังไงนะคะหรือว่าแบบโอ้โหต้องเก่งขนาดไหนนะคะการที่เด็กคนนึงเนี่ยพอเรียนได้ไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะมีการสูญเสียความมั่นใจหรือว่า self esteem ไปนะคะแต่หมออยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าเพิ่งท้อใจไปค่ะถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยเอาทางด้านการเรียนในห้องเรียนได้ไม่ค่อยดีนะคะมันแปลว่าเขาเนี่ยอาจจะมีดีทางด้านอื่นนะคะเราคงเคยได้ยินทฤษฎี multiple intelligence ของคุณโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์นะคะที่เขาบอกว่าความอัจฉริยะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ด้านคณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวนะมันยังมีด้านแบบว่าศิลปะด้านกีฬาด้านเข้าใจตัวเองด้านเข้าใจผู้อื่นด้านธรรมชาติหลายอย่างเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยรู้สึกว่าลูกตัวเองเนี่ยอาจจะเกรดไม่ค่อยดีในโรงเรียนนะคะลองหาความสามารถของเขาทางด้านอื่นดูได้นะคะแล้วก็ฝึกฝนตรงนั้นนะคะจะทำให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความมั่นใจเพราะว่าพอเขาทำอย่างหนึ่งได้สำเร็จเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะอย่างเด็กที่แบบฝึกเล่นกีตาร์หรือว่าเด็กที่วาดภาพระบายสีแล้วก็วาดได้สวยมากนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบ่มเพาะความสามารถของเขาตั้งแต่วัยประถมนี้นะคะจะทำให้เขาภูมิใจโดยที่ไม่เอาตัวเองเนี่ยไปติดอยู่กับเกรดในโรงเรียนได้ค่ะเพราะว่าภารกิจประจำวัยของวัยนี้นะคะคือ competence ค่ะ competence แปลว่าความสามารถค่ะขั้นต่อไปนะคะคือขั้นที่5นะคะเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะวัยรุ่นก็จะมีอายุตั้งแต่ประมาณ13ปีไปจนถึงอันนี้แล้วแต่คำนิยามนะคะตั้งแต่อายุประมาณ20ต้นๆนะคะซึ่งช่วงวัยนี้นะคะภาษาอังกฤษคือ identity versus role confusion นะคะ identity นะคะแปลว่าตัวตนนะคะ Role confusion role แปลว่าบทบาทหน้าที่เนาะ confusion คือการสับสนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องระหว่างบทบาทหน้าที่ของเขาแล้วก็มีความสับสนในบทบาทหน้าที่นะคะ วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่หลายๆคนรู้ว่าเขาเนี่ยจะเริ่มค้นหาตัวเองนะคะ เขาไม่ได้ค้นหาตัวเองในแง่ที่ว่าโตมาเขาจะทำอาชีพอะไรอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขายังค้นหาตัวเองในแง่ที่ว่าฉันเป็นเพศอะไร ฉันเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชาย หรือว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงในเรื่องของบทบาททางเพศเนี่ยก็จะมีการเริ่มฟอร์มในช่วงวัยรุ่นนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังหมายถึงบทบาทในสังคมด้วยนะคะ ว่าเราเป็นคนยังไงในสังคมอยู่จุดไหนของสังคมด้วยนะคะ ก็จะเป็นบทบาทที่วัยรุ่นเนี่ยเริ่มค้นหานะคะ ทีนี้นะคะวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างติดเพื่อนนะคะ จะเริ่มฟังเพื่อนมากกว่าฟังพ่อแม่ละ เพราะว่าเขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เขาเนี่ยอยากให้คนฟังเขาไม่ใช่คนมาบอกหรือว่าดุด่าพร่ำสอนเขาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าการที่วัยรุ่นมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ อันเนี้ยคือช่วงวัยที่ผู้ใหญ่จะต้องมาฟังเด็กละ ไม่ใช่เป็นช่วงที่เราจะไปบอกเขา เพราะว่าบอกเนี่ยเขาก็ไม่ฟังนะคะ หรือว่าเขาฟังเนี่ยเขาก็อาจจะไปดื้อเงียบ แล้วก็ทำในสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการภายหลังได้นะคะ ดังนั้นวัยนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ก็คืออยากจะให้ฟังวัยรุ่นมากๆนะคะ ถามคำถามเขาเวลาที่เขาเอาอะไรมาเล่าให้ฟัง แทนที่จะด่วนตัดสินไปก่อน ก็ถามว่าเขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ และเขาจะตัดสินใจยังไงต่อนะคะ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่ถ้าเขาถามความคิดเห็นของเรา เราอาจจะสอดแทรกไปได้นะคะ แต่ว่าอย่าเริ่มต้นด้วยการบอกสั่งพร่ำสอนเขานะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ฟังค่ะ ให้ฟังวัยรุ่นเยอะๆค่ะ ภารกิจประจำวัยของวัยนี้นะคะ ก็คือ fidelity ค่ะ ซึ่ง fidelity เนี่ยภาษาไทยเนี่ยอาจจะแปลว่าความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นช่วงวัยที่ 6 แล้วนะคะ เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ยาวมาก แต่ว่ามันต้องพูดยาวจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะ มีไม่ครบจุดหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดๆได้นะคะ ถ้าแบบพูดสั้นๆเร็วๆนะคะ ก็ต้องอธิบายกันอย่างนิดนึงนะคะ โอเค ขั้นที่ 6 นะคะ จะเป็นขั้นช่วงผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะ หมอจะขอพูดช่วงที่ 6 7 8 เป็นผู้ใหญ่ตอนต้นกลางปลายนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ตอนต้นอายุก็จะประมาณ 20-40 ปีนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คนเนี่ยเริ่มออกมาทำงานแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็จบแล้วนะคะ ช่วงนี้ Erik Erikson เนี่ยตั้งชื่อว่า intimacy versus isolation นะคะ intimacy แปลว่าความผูกพันความรักนะคะ ส่วน isolation คือความอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคนในช่วงนี้นะคะ จะเริ่มมีความสัมพันธ์แบบคู่รักกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คนกำลังแต่งงานนะคะ แล้วก็มีลูกมีครอบครัวสร้างฐานะนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะของตัวอิริคสันเองนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องเป็นแบบหญิงชายอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งรูปแบบอื่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงชายชายหญิงชาย LGBTQ ซึ่งมันทำให้หมอเนี่ยชอบทฤษฎีนี้มากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบจำกัดกรอบอยู่แค่ว่าเพศใดเพศหนึ่งนะคะ แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เป็นเลสเบี้ยนเนี่ยเราก็สามารถผ่านจุดนี้ไปได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเรามีคู่รักหรือว่าคู่สมรสที่เข้าใจแล้วก็อยู่ไปด้วยกันทำให้มีความใกล้ชิดความผูกพันกันนะคะส่วนภารกิจประจำวัยของอันนี้นะคะก็คือ love หรือว่าความรักนั่นเองนะคะแต่ว่าข้อด้อยของทฤษฎีนี้มันมีอย่างหนึ่งนะคะก็คือหมอคิดว่าแล้วถ้าคนที่เลือกที่จะเป็นโสดตลอดชีวิตล่ะมันแปลว่าเขาจะไม่ผ่านตรงนี้ไปหรออันนี้เนี่ยหมอพยายามหาแต่ว่าอิริค อิริคสันเนี่ยไม่ได้พูดตรงนี้ไว้อันนี้คือข้อมูลที่หมอหานะคะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลอื่นก็สามารถเพิ่มเติมมาได้นะคะในส่วนตัวหมอนะคะหมอคิดว่าสำหรับคนที่เลือกจะเป็นโสดตลอดชีวิตนะคะก็ยังสามารถผ่านช่วง intimacy versus isolation ไปได้นะคะถ้าเกิดว่าเขามีคนรอบข้างที่เขาไว้ใจแล้วก็พูดคุยด้วยปรึกษาเหมือนกับว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคู่รักก็ได้อันนี้คือความคิดของหมอนะคะว่าคนที่เลือกที่จะเป็นโสดก็สามารถผ่านช่วงนี้ไปได้เหมือนกันค่ะอันนี้เนี่ยหมอก็จะย้อนไปตอบคำถามน้องคนที่พิมพ์เข้ามาไว้ในคลิปก่อนนะคะว่าเขาสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวหมอขออ่านแล้วกันนะคะกลัวอ่านผิด น้องเขาถามว่า เวลารู้สึกไม่สบายใจหรือควบคุมตัวเองไม่ได้ก็จะมาดูคลิปพี่หมอขอบคุณมากค่ะอ๋อขอบคุณค่ะนี่เป็นคำชมนะคะอยากให้พี่หมอจริงแนะนำเกี่ยวกับการที่ทำไมพอเริ่มโตยิ่งขึ้นเหมือนต้องหัดอยู่คนเดียวทั้งที่ตอนเด็กเคยมีเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันแต่พอตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มหายไปจากชีวิตเราอันนี้นะคะหมอก็เลยเอาทฤษฎีเนี้ยมาอธิบายนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่เราเป็นเด็กเนี่ยก็จะมีเพื่อนวัยประถมเนาะแต่ว่าพอมาเป็นผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะยุ่งกับหน้าที่การงานนะคะหรือว่ายุ่งกับครอบครัวบางคนก็มีลูกก็จะยุ่งกับลูกเป็นส่วนใหญ่นะคะทำให้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ติดอยู่กับเพื่อนแบบช่วงวัยประถมหรือว่าวัยมัธยมค่ะอันนี้หวังว่าก็จะตอบคำถามน้องคนนี้ได้เนาะต่อไปเป็นขั้นตอนที่7แล้วนะคะขั้นตอนรองสุดท้ายค่ะขั้นตอนนี้เป็นช่วงผู้ใหญ่ตอนกลางนะคะหรือว่าอายุประมาณ 40-60 ปีนะคะขั้นนี้เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ generativity นะคะ versus stagnation ค่ะ generativity เนี่ยคือความเป็นห่วงความรุ่นหลังนะคะแต่ว่า stagnation เนี่ยแปลว่าหยุดนิ่งนะคะ stagnate ก็คือแบบหยุดตรงนั้นน่ะนะคะทำไมช่วงนี้ถึงให้ชื่อเป็นแบบนี้นะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าพอเป็นผู้ใหญ่ช่วงตอนกลางแล้วเนี่ยเราเริ่มมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะคะแล้วก็ลูกเนี่ยเริ่มโตแล้วนะคะแล้วเราก็เริ่มเป็นห่วงคนรุ่นหลังว่าเอ๊ะเขาจะอยู่กันยังไงนะคะสังคมต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเริ่มอยากที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับนะคะเราจะเห็นว่ามีเศรษฐีหลายคนเลยนะคะพอช่วงที่เขาแบบเป็นผู้ใหญ่ตอนกลางถึงปลายไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาให้คำสอนคนอื่นโดยเฉพาะแจ็คหม่าเนี่ยนะคะเขาจะชอบแบบพูดมากเลยว่าช่วงแบบ20 ปีคือวัยหนุ่มสาวช่วงนั้นช่วงนี้ซึ่งหมอเคยพูดไว้ในวิดีโอหนึ่งนะคะสามารถไปหาได้นะคะแล้วก็เขาเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีหลานนะคะจะเริ่มแคร์ความเป็นไปของสังคมว่าจะอยู่กันยังไงนะคะ แต่ว่าก็จะมีผู้ใหญ่ตอนกลางบางคนนะคะที่อาจจะติดอยู่กับช่วงพัฒนาการนี้นะคะเขาเนี่ยจะคิดว่าทำไมคนอื่นถึงไม่ใส่ใจเขาจะมีความรู้สึกว่าเป็นแบบฉันและของฉันมากกว่าเธอและของเธอทั้งที่ความจริงแล้วช่วงวัยนี้นะคะมันควรที่จะเปลี่ยนจากนึกถึงแต่ตัวเองเนี่ยไปเป็นนึกถึงผู้อื่นนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะว่าแบบช่วงในวัยเด็กเขาไม่ได้รับการดูแลจากคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าทำให้พอโตมาเขารู้สึกว่าอาจจะต้องนึกถึงแต่ตัวเองแต่ว่าไม่แคร์ผู้อื่นนะคะแล้วก็ภารกิจประจำวัยนี้นะคะก็คือแคร์หรือว่าการเอาใจใส่นั่นเองค่ะต่อไปนะคะช่วงที่8นะคะคือช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเป็นช่วงบั้นปลายของชีวิตจะเป็นผู้ใหญ่ตอนปลายหรือว่าวัยชราคืออายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปจริงๆหมอก็ไม่ได้อยากใช้คำว่าชรานะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็เห็นคนที่อายุเกินแบบ60แล้วก็ยังแข็งแรงก็ยังมีอยู่เลยนะคะใช้คำว่าผู้ใหญ่ตอนปลายแล้วกันเนาะช่วงนี้นะคะ Erik Erikson จะเรียกว่า integrity versus despair นะคะหรือว่าเป็นช่วงที่มั่งคั่งสมบูรณ์หรือหมดอาลัยนะคะ despair เนี่ยก็แปลว่าแบบหมดอาลัยแบบตายอยากอะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงบั้นปลายละก็จะมีหนังเนี่ยเริ่มเหี่ยวย่นแล้วนะคะเป็นไปตามวัยของมนุษย์ทุกคนนะคะที่ทุกคนจะต้องแก่นะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยลองย้อนมองกลับไปดูชีวิตเขาว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะตั้งแต่เด็กจนถึงโตเลยนะคะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันมีสิ่งที่เขาได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตที่ผ่านมาบ้างนะคะเขาเนี่ยภูมิใจอะไรมาบ้างทำอะไรสำเร็จมาบ้างนะคะมีอะไรที่ล้มเหลวแล้วก็อยากกลับไปแก้ไขบ้างนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังจะต้องเตรียมเผชิญหน้ากับความตายที่จะมาถึงไม่ช้าก็เร็วนะคะสำหรับคนในช่วงวัยนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้มีความแบบสิ้นหวังกับชีวิตได้หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า despair ก็คือหมดอาลัยกับชีวิตนี้ได้นะคะแล้วก็ภารกิจประจำวัยนะคะคือ wisdom หรือว่าปัญญานั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถตกผลึกชีวิตที่เขาผ่านมาได้แล้วก็กลายมาเป็น wisdom หรือปัญญาเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยมวลมนุษยชาติหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานได้เยอะเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาสามารถเผยแพร่แล้วก็บอกต่อสิ่งที่เขาเรียนรู้ให้กับลูกหลานนะคะเหมือนกับที่อิริค อิริคสันเนี่ยเขาเขียนหนังสือที่โด่งดังมากเลยนะคะเป็นแบบสรุปขั้นตอนนี้ไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า Life History and Historical Moment นะคะโดยเขาได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ตอนที่เขาอายุ 73 ปีนั่นเองค่ะโอเคครบไปแล้วนะคะกับ8ขั้นตอนเป็นทฤษฎีการพัฒนาการจิตใจและสังคมที่หมอนำมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดในวันนี้นะคะใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาจนจบนะคะแล้วก็ถ้าใครได้ประโยชน์อะไรมีการไปคิดต่อยอดหรือว่าจะนำมาพัฒนาตัวเองยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะสำหรับคนที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะคะจะได้ดูวิดีโอแนวนี้ต่อไปในอนาคตนะคะซึ่งปกติหมอจะลงทุกวันเสาร์นะคะแล้วก็อาจจะมีลงวิดีโออื่นบ้างต่อไประหว่างสัปดาห์แล้วก็พอดแคสต์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากเลยอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะ เกี่ยวกับการพัฒนาการ วิวนะคะ หรือว่าความต้องการความ ผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โดยภารกิจประจำวัยของวัยนี้นะคะ คือ hope ทำไมจำผิด ก็จะทำให้ผ่าน ก็จะทำให้ผ่าน ก็จะทำให้ผ่านช่วงวันนี้